ห้า ช่องทางในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ที่จะช่วยเพิ่มเงินในบัญชีของคุณให้งอกเงยขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเพิ่มเงินในบัญชีของคุณกับอสังหาริมทรัพย์ อาจารย์แดงมี ห้า ช่องทางแนะนำให้เลยค่ะ ช่องทางที่หนึ่งคือการเป็นนายหน้า การเป็นนายหน้าเนี่ยข้อดีคือไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลยสักบาทเดียว เพียงแค่คุณหาทรัพย์ที่ใช่ แล้วหาคนซื้อที่ต้องการซื้อทรัพย์นั้นจริง เอามาจูนตรงกัน คุณก็จะได้ผลตอบแทนถึง สามถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่องทางที่สอง ถ้าคุณมีเงินเย็นๆ นอนอยู่ในบัญชีสะสมทรัพย์ของคุณ จะเป็น สามแสน ห้าแสน แปดแสน หรือ หนึ่งล้าน อีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เงินในบัญชีของคุณนั้นงอกเงยรวดเร็วมาก คือการรับขายฝาก การรับขายฝากเนี่ยผลตอบแทน สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยค่ะ ช่องทางที่สาม คือการรีโนเวทบ้านแล้วก็นำออกขาย ช่องทางนี้เนี่ยก็คือคุณไปมองหาทรัพย์เก่าๆที่มันทรุดโทรมทรุดโทรมหรือไปประมูลทรัพย์ถูกๆมา แล้วมารีโนเวทใหม่ให้ใสปิ๊บเลย แล้วก็นำออกขายนะคะ ช่องทางนี้คุณจะได้ผลตอบแทนขั้นต่ำๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปเลย ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรีโนเวททรัพย์ออกมาแล้วเนี่ยมันดึงดูดใจแค่ไหน แต่ช่องทางนี้ก็ต้องใช้เงินลงทุนในการนำไปซ่อมแซมแล้วก็รีโนเวททรัพย์นั้นๆค่ะ ช่องทางที่สี่คือการ flipping flipping ก็คือว่าเมื่อคุณเห็นทรัพย์ที่น่าสนใจมากๆเลยเห็นช่องทางการตลาดว่าคุณเอาทรัพย์นั้นนะไปขายได้แน่ๆ ก็เข้าไปเจรจากับเจ้าของทรัพย์นะคะ ที่จะขอเอาทรัพย์นั้นเนี่ยออกไปจำหน่าย คุณอาจจะใช้เงินลงทุนเพียงแค่วางเงินมัดจำอาจจะไม่ได้ต้องมากเลย ขอเวลาแล้วก็นำทรัพย์นั้นออกไปจำหน่าย เพียงแค่นี้แหละค่ะ คุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่หอมหวนเช่นกันค่ะ ช่องทางที่ห้าเป็นช่องทางที่อาจารย์แดงชอบมากเลยค่ะ คือการสร้างบ้านขาย การสร้างบ้านขายเนี่ยจะเป็นธุรกิจที่คุณสามารถทำต่อเนื่องได้ยืนยาว แล้วก็มีช่องทางที่จะทำให้คุณเติบโตสร้างผลตอบแทนให้คุณเนี่ยปีหนึ่งก็อย่างน้อยๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปได้อย่างมากมายเลยค่ะ อาจจะได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับวิธีการขายบ้านของคุณ ขึ้นอยู่กับวิธีการหาทำเลของคุณ